คลิปที่สี่
ว้ายเวลาวางค่อยๆ อายอดมาคนงานเหรอ
คุณครูมิ้นพอแล้วเหรอลูกประคอ
พอแล้ว
เอามาให้ชมผลงานหน่อย
จะขึ้นไปอาบน้ำแล้ว
มาเดี๋ยวจะไปชมผลงานวันนี้นะคะ โอ้
เรียน
มาดูผลงานสิ คุณครูมิ้น โอ้ลูกประคอ กุ้ง กุ้งสดสด กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งโคโยตี้ พระเอก สนุกไหมพระเอก เอาเอาลงเอาลง
เอาลงไหม ไปไปไป
ไปไป ไปหิ้วไปหิ้วหิ้วเดินตามคุณครูมิ้นไปเลย
อาถือแก้วให้หน่อย
อ่ะถือแก้วให้นะมิ้นไป ไป
เอาถือเร็วๆนะ
อ่ะไปเดินเลย อ่ะเดินไปเลยครับ เดินไปเลยครับ เดี๋ยวดูผลงานวันนี้นะคะท่านผู้ชม ได้ประมาณ สองถึงสามกิโลค่ะไม่ได้เยอะ ได้ตัวใหญ่ด้วย นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอาหาร ต่อนะคะ